สวัสดีครับ โครงการทักษะชีวิตทักษะอาชีพ โดยความต้องการของผู้เข้าร่วมเรียนรู้นะครับ ในส่วนของศูนย์วิวัฒน์การศึกษาสำนักการศึกษาเทศบาลนครนครราชสีมา ร่วมกับกองทุนเสมอภาคทางการศึกษา หรือกสศนะครับ ได้สนับสนุนงบประมาณมาในการจัดทำโครงการทักษะชีวิตทักษะอาชีพ โครงการนี้ครับพัฒนาเด็กเยาวชนแบ่งออกไปหลายรูปแบบครับ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มนอกระบบการศึกษานะครับที่ยากจนพิเศษ แล้วก็กลุ่มนอกระบบการศึกษาที่เขาได้เรียนหนังสือนะครับแล้วออกกลางคันนะครับ แล้วก็ในกลุ่มของอยู่ในกระบวนการยุติธรรม แล้วก็ได้รับการตัดสินนะครับ แก้ไขบำบัดฟื้นฟูนะครับคุมประพฤติก็สามารถเข้ามาอยู่ในโครงการนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าในส่วนนี้แหละครับจะเป็นส่วนของในการพัฒนาเด็กและเยาวชน รวมถึงครอบครัวที่ยากจนพิเศษ เด็กที่อยู่ในการคุ้มครองนะครับ ในส่วนของบ้านพักต่างๆนะครับ เราเกิดความร่วมมือจากภาคีเครือข่ายมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของจังหวัดเอง ภาครัฐและเอกชนก็ได้เข้ามาบูรณาการในโครงการนี้ วันนี้ครับเราเข้ามาประเมินวัดผลน้องครับเดี๋ยวให้น้องแนะนำตัวก่อนดีกว่าว่าน้องชื่ออะไรนะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจันสุดาแสสูงเนิน หลักสูตรช่างไฟฟ้าค่ะ
ใช่ไหมฟ้าน้องใหม่ครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาประเมินนะครับ ว่าครูก็จะต้องประเมินแหละครับ ว่าสิ่งที่ใหม่ได้เรียนมาและออกตลาดนัดทำได้ มุมนี้ครับคือมุมที่เกี่ยวข้องกับการสร้างรายได้และการสร้างอาชีพครับ ว่าสิ่งที่เรียนมาทั้งหมดนั้นนะครับ อย่างน้อยเป็นแรงสะท้อนหรือตัวสะท้อนอย่างหนึ่งคือ เด็กสามารถที่เรียนรู้ได้จริง และสามารถสร้างอาชีพได้เดี๋ยวตามมาครับว่าน้องจะปฏิบัติงานได้ตามวัตถุประสงค์ของโครงการ และสร้างอาชีพสร้างรายได้ได้อย่างไร เดี๋ยวไปสัมภาษณ์กันในบ้านอีกทีหนึ่งครับ ตามมาครับ นี่แหละครับก็คือในส่วนของที่อยู่อาศัยของน้องครับบางทีเราจะบอกครับว่าในโครงการเราเองเราก็เจอทั้งเด็กที่มีความยากจนพิเศษนะครับ แล้วก็ปัญหาทางด้านครอบครัวแล้วน้องก็เป็นคุณแม่วัยใสด้วยนะครับ จบการศึกษาก็อยู่ในยังไม่จบชั้นการศึกษาภาคบังคับเลยนะครับ ดังนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ ไม่ว่าจะเป็นสุขภาวะทางที่อยู่อาศัยเอง แล้วก็ในส่วนของสภาพแวดล้อมที่น้องเขาอยู่นะครับ นี่แหละครับเราจำเป็นอย่างยิ่งเลยที่จะให้การแก้ไขนะครับกับเรื่องหลักสูตรการเรียนเพื่อสอดคล้องกับสภาวะแวดล้อมแล้วก็สิ่งแวดล้อมที่เขาอยู่ด้วยครับ ว่าสามารถเรียนได้และทำงานได้ที่บ้านอย่างเงี้ยครับแล้วก็มาดูครับ ตัวน้องเองก็นะครับ ตั้งใจครับการเรียนทุกครั้งผ่านในส่วนของ วิทยาลัยช่างกลพาณิชยการที่จัดหลักสูตรระยะสั้นให้แล้วก็พร้อมกับเครื่องมือในการประกอบอาชีพเนี่ยเขาก็ได้นำมาใช้ให้เกิดประโยชน์จริงๆครับแล้วก็ในส่วนของการตอบรับที่เราลงตลาดเทศบาลเองตลาดนัดต่างๆที่อยู่ในชุมชนเมืองเองก็ได้รับการตอบรับจากประชาชนที่อยู่ในจังหวัดนครราชสีมาครับวันนี้ก็มาประเมินวัดผลในส่วนของน้องปีใหม่ครับเพราะว่าน้องปีใหม่เองก็เป็น น้องที่อยู่ในหลักสูตรช่างไฟฟ้าบำรุงครับตอนนี้เรามาดูครับเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ครับว่าน้องปีใหม่ก็ นะครับว่า ลักษณะของการที่รับงานอยู่กับบ้านแล้วก็ทำงานอยู่กับบ้านเป็นยังไงครับเดี๋ยวตามมาดูครับนี่แหละครับเราเข้ามาที่จุดที่ น้องเขาก็จะรับงานมาทำที่บ้านนะครับแล้วก็หลายๆส่วนที่ได้เรียนมาก็ได้ใช้เป็นองค์ประกอบในการประกอบอาชีพเบื้องต้นให้กับน้องนะครับเดี๋ยวสัมภาษณ์น้องก่อนดีกว่าครับว่าปีใหม่ครับในส่วนของวิชาที่เราเรียนมาเนี่ยสิ่งแรกเลยได้ประโยชน์อะไรบ้างกับที่เราเข้ามาสู่ในโครงการทักษะชีวิตทักษะอาชีพครับ
ได้เงิน
ได้เงินหนึ่งนะครับ
ได้เงินหนึ่งค่ะแล้วก็ได้ความรู้ใหม่ๆค่ะ
ความรู้นี่ได้แน่นอน
ได้ค่ะแล้วก็ได้เรื่องราว
แล้วมี
ในโรงเรียนที่เขาบอกเขาสอนมาค่ะ
ต่างๆ
ว่าต้องทำยังไง ไฟฟ้าต้องทำยังไงอันนี้ต้องไปตรงไหนตรงไหนอย่างเงี้ยค่ะเขาบอก
ก็เหมือนกับเบนนะที่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เมื่อวานเขาบอกว่า น้องเขาก็บอกโอ้โหได้ความรู้มาเยอะเลยอะไรที่เขามีงานทำอยู่แล้วเนี่ยเขามาต่อยอดได้แต่ของเราก็คือการเริ่มต้นไม่มี
ไม่มีงานทำหนูก็ยังมีค่ะใช่
เห็นไหมครับนี่ก็คือส่วนหนึ่งครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ข้อที่2ครับ การที่เข้ามาอยู่ในโครงการจะเห็นคนที่หลากหลายครอบครัวที่หลากหลายนะเพื่อนที่หลากหลายทุกรูปแบบดังนั้นคิดยังไงครับกับการจัดโครงการครั้งนี้แล้วเจอคนเรียกว่า มากมายเด็กเยาวชนที่ อยู่ในยุติธรรมเองนะครับ แก้ไขบำบัดฟื้นฟู คุ้มครองสิทธิ์นะครับคุณแม่วัยใสนะอย่างน้องปีใหม่นะครับแล้วก็อีกหลายคนนะครับแล้วก็ในส่วนของ น้องที่อาจจะต้องยังคุมประพฤติอยู่ในศาลเยาวชนและครอบครัวอะไรเงี้ยครับนะเป็นไงบ้างที่เจอความหลากหลายแบบนี้
ดีใจค่ะที่ได้เพื่อนใหม่ๆได้สังคมใหม่ๆเปลี่ยนแปลงของตัวเองด้วยค่ะจากที่ไม่มีเงินใช้ก็มีค่ะมีขึ้นทุกวันวันละ200 300อย่างเงี้ยค่ะ ใช่
อยากฝากอะไรไหมครับเกี่ยวกับเรื่องการให้โอกาสอย่างที่บอกครับบางคนเห็นกลุ่มพวกเราอะ เห็นกลุ่มพวกเราเนอะว่าอาจจะเป็นแบบโอ้ เป็นกลุ่มที่อาจจะไม่จบการศึกษาไม่ได้จบสูง เรามองคุณค่าชีวิตเรายังไง
ตอนแรกหนูก็นึกว่าแต่ตัวเองไม่มีค่าค่ะพอได้เข้าร่วมโครงการนี้เรารู้สึก ประทับใจค่ะหลายๆเรื่องราวที่เราไม่เคยมีมาก่อนที่เราไม่เคยได้ใช้ค่ะ อย่างเช่นชีวิตที่แบบไม่มีอะไรเลยเงี้ยค่ะไปวันๆอย่างเงี้ยค่ะอยู่บ้านเลี้ยงลูกไปวันๆอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้อะไรแต่ตอนนี้ได้แล้วค่ะได้ความรู้ใหม่ๆได้สิ่งใหม่ๆเข้ามาแล้วก็ได้เงินใช้อย่างน้อยๆมันก็ เหมือนมี ตังบ้างไม่มีบ้างก็ยังดีค่ะ ยังดีที่ได้ใช้ค่ะ
แล้วก็คุณครูอาจารย์เอง
ใช่
ก็เต็มที่เลยนะ
ใช่ค่ะ ครูก็เต็มที่นักเรียนก็เต็มที่เหมือนกันค่ะ
ไม่เคยที่จะทิ้งนักเรียนเลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งครับเอาละครับเข้าสู่เนื้อหาในการประเมินแล้วครับเบื้องปีใหม่ครับเราจะเห็นว่าลูกค้าที่อยู่ในชุมชนอยู่ในละแวก หมู่บ้านเนี่ยเขาก็จะเอาของใช้ไฟฟ้าที่อาจจะชำรุดเอามาให้น้องใหม่ซ่อมแซมนะครับ อันนี้ก็เห็นเป็นของลูกค้าใช่ไหมครับที่เอามา อันนี้อะไรเสียครับเนี่ย
มันไม่ร้อนค่ะ ตรงข้างในมันไม่ร้อน หนูก็เลยต้องถอดออกมาดูว่าตรงไหนมันที่สายมันไม่ดีหรือดีค่ะ
อ๋อ อ่า
มันมีสองอย่าง ถ้ามันวัดแล้วไม่ขึ้นมันก็คือมันใช้ได้อยู่ แต่ว่า
อ่า
เราต้องถอดดูอีก
ถอดดูอีกทีหนึ่งว่าสายไฟมันขาดข้างในหรือเปล่าใช่ไหมครับ
ทีนึงค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
พี่ใหม่ประเมินแล้วว่า จุดไหนที่จะเสียบ้างกับหม้อตัวนี้
จุดนี้ จุดนี้กับสาย
ครับ สายใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะบางทีมันหลวมไงคะ
อ่า
บางทีมันหลวมมันก็ไฟมันก็เข้าบ้างไม่เข้าบ้างเนี่ย
เราก็จะเอาเครื่องมือเนี่ยนะครับเอามาแก้ไข
ใช่ค่ะ ใช่
คราวนี้เรามาดูครับอ้าวนี่ปลั๊กไฟนี่นะนี่ก็ของ
ใช่
ครับปลั๊กไฟตัวนี้เป็นปัญหาอะไรครับทำไมถึงต้อง
สายไฟมันขาดค่ะ
อ๋อตัวนี้ใช่ไหมครับ
สายไฟมันขาดข้างในค่ะเขาบอกว่ามันไม่ติดหนูก็เลยถอดดู
สายไฟขาด ถอดดูใช่ไหมครับคิดยังไงครับอ่ะเดี๋ยวจะมาพูดถึงเรื่องราคาก่อนถ้าเป็นพวกอย่างเงี้ยนะครับแล้วเขาเอาเดิน
ใช่ ใช่
มาซ่อมเราคิดราคา
ถ้ามันไม่เยอะมากหนูก็เอาแค่30 บาท 20 บาทอย่างนี้ค่ะใช่ค่ะถ้าคนกันเองอย่างเงี้ยค่ะถ้าเป็นคนข้างนอกก็จะคิด50
30 ประมาณนี้ใช่ไหมครับ
บาท
โอเค
ประมาณนี้ค่ะ
อย่างหม้อเนี่ยทำเสร็จแล้วคิดเท่าไหร่ได้เท่าไหร่
100ค่ะ
100นะ
ใช่
คิดค่าแรงด้วยแล้วก็อะไร
เขาจะให้ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับมีอะไร
อะไรที่เราหามาด้วย
อุปกรณ์นี้เราก็โอ้ ทางโครงการก็ให้อุปกรณ์มาอันนี้เครื่องวัดไฟนะ
ใช่ค่ะ
น่าจะเป็นเครื่องวัดไฟนะครับ
ใช่
อันนี้ใช้ประโยชน์ได้เนอะ
ใช่ค่ะ
อันนี้แน่นอนเลยต้องวัดก่อนเลยว่าไฟเข้าไม่เข้าเพราะว่าไปที่ชุมชนราชนิกุลน้องที่รับซ่อมพัดลมนะครับก็ใช้ตัวนี้พร้อมกับไอตัววัดไฟที่มันเป็นกระแส
ใช่
ตัวเมนวลนะครับควบคู่กัน แล้วก็มีอะไรอีกครับอันนี้แน่นอนเลยหัวแรงนี่คือจะต้องมาตัวนี้ต้องแก้ไขตาจีใช่ไหมครับโอเคครับ
ใช่
แล้วก็อ้าว ไขควงวัดไฟเมื่อวานพี่เบนซ์บอกเลยตัวนี้สำคัญ
ใช่ค่ะเราต้องวัดไฟก่อนว่ามันขึ้นหรือไม่ขึ้นใช่ค่ะ
นะครับว่า อันดับแรกเลย ใช่ไหมครับตัวนี้นะครับ
ใช่
ใช่ไหมครับ
ตัวนี้เป็นหัวหลักเลยของการจ่ายไฟ
อ๋อนี่ นี่คือหลักเลยนะครับของการจ่ายไฟนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
เครื่องวัดไฟแล้วอันนี้เผื่อเป็นงานชิ้นใหญ่ นะครับเช่นแบบเนี้ยเอาง่ายๆครับพี่ใหม่จับนิดนึงเช่นการถอดหม้อ
ใช่ค่ะ
นะครับน็อตต่างๆก็นะก็ต้องใช้หัวแตกต่างกันใช่ไหมครับฮะหัว
ใช่ค่ะ
ลักษณะนะครับโอเค ครับ โอเคอุปกรณ์เป็นไงบ้างที่ให้ไปคิดว่าใช้ได้
ใช้ดีค่ะได้ใช้ได้ค่ะตอนแรกหนูนึกว่าแต่มันจะใช้ไม่ได้เพราะว่าตอนแรกหนูเปิดอันนี้ไม่ติดมันต้องเปิดอันนี้ก่อน
ใช่ ของใหม่เดี๋ยวนี้รุ่นใหม่ไงรุ่นใหม่พวกสว่านไฟฟ้าเนี่ยครับ
หนูก็งงตอนแรกหนูก็งง ตั้งนานทีแรกนึกว่าแต่มันใช้ไม่ได้
ครับ ครับ แหมไม่ได้เลยเพราะว่ามีรับประกันอยู่แล้ว
ใช่
อุปกรณ์ทั้งหมดนะครับก็โอเคครับเราเห็นว่าการรับงานอยู่กับบ้านไม่ว่าจะเป็น ใหม่เองที่ตอนนี้กำลังทำซ่อมเกี่ยวกับเรื่องปลั๊กไฟให้กับ ในชุมชนอยู่แล้วก็หม้อนะครับ ไม่แน่ครับในอนาคตนะครับ ความรู้แล้วเขาก็แต่งเติมไปนะครับ ในการใช้ชีวิตประจำวันของเขาได้รายได้นะครับ อาจจะไม่ได้เยอะแยะอะไรเนี่ยครับ แต่ว่าเขาอยู่ได้นะครับแต่ก็สิ่งสำคัญที่สุดคือ
ใช่ค่ะ น้อย
ครับ
มันก็ได้มากเอง
ถูกครับ รุ่น2ก็ พัฒนาเตรียมพร้อมนะครับ อาจจะเพิ่มเกี่ยวกับเรื่องเนื้อหาเข้าไปให้เยอะมากกว่านี้นะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไม่แน่ครับในอนาคตข้อชีวิตของคนเราไม่ได้แน่นอนนะครับ วันข้างหน้าเนี่ยใหม่เองก็เดี๋ยวนะถามนิดนึงครับก่อนว่าตัวใหม่เองก็คือ จบการศึกษา
ป.6 ค่ะ
ป.6 ใช่ไหมครับ ออกจากระบบไปนานแล้ว
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ
เกือบ20 ปีหรือเปล่าที่จบออกมาใช่
ออกจากระบบไปเกือบ 20 ปีเห็นไหมครับ แล้วก็ ใหม่เองก็มี น้องตัวน้อยนะครับ ที่คอยดูแลตลอดเนี่ยครับ คือความรักความหวังของเขา ใหม่ครับ ในส่วนของ เราได้เรียนอยู่ในโครงการแล้วเรามีรุ่น2อยากจัดอะไรให้กับรุ่น2ไหม
อยากให้เขา เหมือนหนูอะค่ะเหมือนพวกหนูทำอย่างเงี้ยค่ะแต่แบบอยากให้เพิ่มเวลาให้เขาก่อนอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
ปรับเวลาให้มากขึ้น
ใช่
ด้วยระยะเวลาของโครงการที่เขียนอยู่ ในแผนกิจกรรมอาจจะสั้นเกินไปนะครับดังนั้น
ใช่เพราะว่าพวกหนูเรียนมามันก็แค่6 วันอย่างเงี้ยค่ะอยากให้เพิ่ม
ใช่ แล้วก็ปฏิบัติอีก6 ลงไปเราเรียนทฤษฎีเลย
ใช่ค่ะ ใช่ อยาก
แล้วก็แต่ว่าจะมีกลุ่มบางกลุ่มที่อย่างทำขนมอาหารเนี่ยอาจจะเห็นภาพชัด
ใช่ค่ะเขาเห็นภาพชัดแต่พวก
ฮะ แต่ของเราเนี่ยด้วยความละเอียดไง
ใช่ค่ะ
ความละเอียดของการเรียนไฟฟ้าอย่างเงี้ยเราต้องรู้
วันนี้เรียนอันนี้วันนี้เรียนอันนี้วันนี้เรียนอีกเรื่องหนึ่งอย่างเงี้ยมันไม่จบมันไม่สิ้นใช่ค่ะ
ครับ ไม่จบใช่ไหมครับ เนี่ยฮะก็เลย
อยากให้น้องๆเรียนไปเป็นเรื่องเรื่องปลั๊กไฟก็ไปเรื่องปลั๊กไฟเป็นวันๆไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อยาก มีเวลา ปรับเลยว่าทั้งหมด12วันอย่างเงี้ย เรียนปลั๊กไฟสัก2วันไปเลยเรื่องไฟฟ้าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มาเรียนอีกทีนึงคือการใช้อุปกรณ์
ใช่ค่ะ
นะครับเครื่องทดสอบอุปกรณ์นี่ยังไม่พูดถึงการเราเรียน
ทดสอบอุปกรณ์อย่างเงี้ยค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องการซ่อมบำรุงแอร์เลยนะครับเพราะระยะเวลาไม่พอ
ใช่ค่ะยังไม่ได้เรียนเรื่องแอร์เลยใช่
ใช่ ดังนั้นรุ่น2อยากให้เติมอย่างนี้เนอะนะครับขอบคุณมากครับช่างไฟฟ้าบำรุงเดี๋ยวเราไปประเมินอีกคนหนึ่งครับอันเนี้ยช่างซ่อมจักรยานยนต์ครับว่า
ค่ะ
เขาอยู่ในชุมชนแล้วเขาได้ใช้ อุปกรณ์ใช้ทักษะที่เขาเรียนมาเกี่ยวกับการซ่อมจักรยานยนต์เพราะว่าในโครงการไปสัมภาษณ์แล้วก็ไปประเมิน หลายคนครับที่อยู่ในร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์แล้วก็ประเมินมามากแล้วตอนนี้ก็กลับเดี๋ยวกลับมาประเมิน เนี่ยครับช่างซ่อมจักรยานยนต์ก็คือ น้องสุดหล่อเนี่ยก็คือน้องวันเดี๋ยวจะมาคุยกับน้องวันนะครับ อีก part หนึ่งตอนนี้ก็ขอบคุณใหม่มากครับอย่างน้อยก็ ให้กำลังใจจับมือกันหน่อย สู้ได้ทำได้
สู้ค่ะ
ครูสู้เราก็สู้
ค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ